สวัสดีครับนิสิต วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวงจรรายจ่าย การสั่งซื้อไปจนถึงการจ่ายเงิน ใน EP ที่ 1 สำหรับวัตถุประสงค์และหัวข้อการเรียนรู้ วงจรรายจ่าย EP ที่ 1 ครอบคลุมตั้งแต่ความหมายขอบเขตไปจนถึงการศึกษากิจกรรมหรือกระบวนการทางธุรกิจในวงจรรายจ่าย วงจรรายจ่ายนั้นคือกลุ่มของกิจกรรมหรือกระบวนการทางธุรกิจ และการประมวลผลข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ตั้งแต่การสั่งซื้อสินค้าหรือบริการ ไปจนถึงการจ่ายชำระ ค่าสินค้าหรือบริการที่เกิดซ้ำเป็นประจำ โดยขอบเขตของวงจรรายจ่ายตั้งแต่การสั่งซื้อสินค้า หรือบริการไปจนถึงการจ่ายเงินชำระค่าสินค้าหรือบริการนั้นจะรวมการสั่งซื้อสินทรัพย์ถาวรด้วย ครอบคลุมการสั่งซื้อทุกรูปแบบเช่น การซื้อสด ซื้อเชื่อ ซื้อแบบผ่อนชำระ หรือการซื้อในรูปแบบอื่นๆ รวมไปถึงการส่งสินค้าคืน หรือการขอส่วนลดในกรณีที่สินค้ามีปัญหาหรือมีตำหนิ ในการศึกษาวงจรรายจ่ายควรเริ่มจากการศึกษาและทำความเข้าใจกิจกรรม หรือกระบวนการทางธุรกิจต่างๆนะครับ ครอบคลุมไปถึง เอกสารที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล กิจกรรม หรือกระบวนการทางธุรกิจที่ทำให้เกิดรายการค้านะครับ และผู้มีส่วนได้เสียหรือผู้ปฏิบัติงานในวงจรรายจ่าย เพื่อทำให้การดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายของธุรกิจ ซึ่งสอดคล้องกับหน้าที่หลัก นะครับ ประการแรกของระบบสารสนเทศทางการบัญชี วงจรรายจ่ายซึ่งเป็นระบบย่อยระบบหนึ่งในระบบสารสนเทศทางการบัญชีนะครับ ก็จะต้องทำหน้าที่ในการเก็บรวบรวมบันทึกข้อมูลรายการค้าเข้าไปในระบบ ข้อมูลรายการค้านั้นนะครับ ก็เกิดขึ้นจากกิจกรรมหรือกระบวนการทางธุรกิจ ดังนั้นนิสิตก็ต้องไปศึกษาถึงกิจกรรมหรือกระบวนการทางธุรกิจ ในวงจรรายจ่ายนะครับ ที่ทำให้เกิดรายการค้านะครับ ก็ไปศึกษาเอกสารที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลรายการค้าเนี่ยไปบันทึกเข้าไปในระบบ นะครับ อย่าลืมนะครับว่าต้องรวมไปถึงอะไรครับ ผู้มีส่วนได้เสียหรือผู้ปฏิบัติงานนะครับ ที่เกี่ยวข้องในแต่ละกิจกรรมหรือกระบวนการทางธุรกิจนั้นด้วย นะครับ วิธีการศึกษากิจกรรมย่อยหรือกระบวนการทางธุรกิจในวงจรรายจ่าย มีด้วยกันหลายวิธี เช่น การสำรวจการปฏิบัติงานจริง ในวงจรรายจ่าย หรือการไปศึกษาจากเอกสารประกอบระบบของวงจรรายจ่าย หรืออาจจะใช้ทั้งสองวิธีร่วมกันก็ได้ สำหรับเอกสารประกอบระบบที่ดีควรจัดทำด้วยเทคนิคภาพประกอบบรรยาย โดยเน้นที่การบรรยายนะครับ รายละเอียดขั้นตอนการทำงานของวงจรรายจ่าย แล้วใช้แผนภาพนั้นมาประกอบ เช่น แผนภาพกระแสของข้อมูล หรือที่เรียกว่า Data Flow Diagram ผังทางเดินเอกสาร หรือที่เรียกว่า Document Flow Chart หรือผังกระบวนการทางธุรกิจที่เรียกว่า Business Process Diagram ในที่นี้นะครับจะแสดงตัวอย่างของผังกระบวนการทางธุรกิจของวงจรรายจ่าย การอ่าน ผังกระบวนการทางธุรกิจ การอ่าน ผังกระบวนการทางธุรกิจ จะอ่านจากซ้ายไปขวา จากบนลงล่าง สำหรับผังกระบวนการทางธุรกิจ ของวงจรรายจ่ายนั้นนะครับจะเริ่มต้น จากพนักงานของแผนกต่างๆนะครับที่มีความจำเป็นต้องใช้ วัสดุสิ้นเปลืองวัตถุดิบหรือสินค้านะครับหรือสินทรัพย์ถาวรก็ต้องจัดทำอะไรครับใบเสนอซื้อหรือที่เรียกว่า purchase requisition ขึ้นมา ส่งมาให้กับอะไรครับ ฝ่ายจัดซื้อนะครับเพื่อทำการคัดเลือกผู้ขายนะครับแล้วก็เป็นไงครับจัดทำใบสั่งซื้อ เมื่อจะทำใบสั่งซื้อส่งให้กับผู้ขายแล้วนะครับผู้ขายก็จะมาส่งสินค้าที่แผนกรับสินค้าซึ่งแผนกรับสินค้านั้น ก็จะต้องตรวจนะครับ สินค้านะครับที่รับมานะครับตรวจสอบสินค้าที่รับมาเพื่อให้มั่นใจว่าเป็นไงครับ เป็นสินค้ารายการที่กิจการได้สั่งซื้อจริงนะครับแล้วทำการตรวจนับหรือทำการตรวจสอบคุณภาพ นะครับแล้วส่งไปจัดเก็บที่คลังสินค้า นะครับเมื่อตรวจนับผ่านแล้วจะต้องจัดทำเอกสารที่เรียกว่า receiving report นะครับส่งกลับไปให้กับ แผนกจัดซื้อนะครับเพื่อยืนยันว่ามีการสั่งซื้อสินค้าตามที่ได้ออกใบสั่งซื้อจริง หลักฐานทั้งหมดนะครับของการสั่งซื้อและก็การรับสินค้านั้นเนี่ยจะถูกส่งไปที่บัญชีเจ้าหนี้การค้านะครับดังนั้นเมื่อผู้ขายส่ง invoice มาเรียกเก็บเงินนะครับส่ง supplier invoice มาเรียกเก็บเงิน หน้าที่ของ บัญชีเจ้าหนี้การค้านะครับก็จะต้องทำการสอบทานนะครับว่าใบแจ้งหนี้หรือ supplier invoice ที่เรียกเก็บเงินนั้นตรงกับรายการสินค้าที่มีการสั่งซื้อ ที่มีหลักฐานก็คือใบ PO ที่ได้รับจากฝ่ายจัดซื้อแล้วก็ต้องมีหลักฐานนะครับ รายงานการรับสินค้าที่ได้รับนะครับจากคลังสินค้านะครับหรือจาก receiving clerk ก็ได้นะครับ นำมาตรวจสอบเพื่อให้มั่นใจนะครับว่า เป็นใบแจ้งหนี้นะครับที่ ได้สั่งซื้อสินค้าจริงและได้รับสินค้าครบถ้วนแล้ว นะครับ ก็พร้อมที่จะจัดทำเจ้าตัวอะไรครับ ใบสำคัญสั่งจ่ายนะครับเพื่อให้กับ Treasurer นะครับหรืออะไรครับหัวหน้าการเงินเนี่ยนะครับ ทำการจัดทำนะครับการจ่ายเงินนะครับให้กับผู้ขาย ซึ่งในกระบวนการการจ่ายเงินนั้นเมื่อมีการจ่ายเงินแล้วก็ต้องมีการอะไรครับ cancel ในที่นี้นะครับก็คือการประทับตาว่าจ่ายแล้วเพื่อยกเลิกเอกสารที่ใช้เป็นต้นทางของการ ตั้งเจ้าหนี้จ่ายเงินก็คือ Supplier Invoice สำเนาของ PO และสำเนาของ Receiving Report นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีการเอาเอกสารเหล่านี้เป็นไงครับมาตั้งเบิกจ่ายเงินซ้ำนะครับนั้นก็จะมีการ cancel เอกสารและเอกสารเหล่านี้ครับในชุดใบการสั่งจ่ายก็จะถูกส่งไปจัดเก็บที่ AP Department หรือ AP ฝ่ายบัญชีเจ้าหนี้การค้านะครับ ซึ่งในกระบวนการเนี่ยนะครับมีอีกอันหนึ่งนะครับที่อาจจะไม่ได้พูดถึงในเจ้าตัวผังกระบวนการทางธุรกิจนะครับ เพราะทุกครั้งที่มีการอะไรครับรับสินค้าเข้ามาเมื่อมีหลักฐานการรับสินค้า แล้วมีการรับเจ้าตัว Supplier Invoice นะครับมาเรียกเก็บเงิน กระบวนการตรงนี้ครับมันจะมีกระบวนการที่ซ่อนอยู่ในบล็อกตรงนี้เขาจะเขียนว่า Update AP ก็คือเป็นไงครับมีการที่จะบันทึกตั้งเจ้าหนี้รายตัว ขณะเดียวกันเมื่อมีการทำชุดใบสั่งจ่าย และมีการจ่ายเงินให้กับลูกค้าแล้วมีการยกเลิกเอกสารที่ใช้ในการตั้งเบิกจ่ายแล้วเนี่ยนะครับแล้วส่งเอกสารไปจัดเก็บที่ AP Department AP Department นั้นก็ต้องอะไรครับเอาการ เอกสารที่มีการเบิกจ่ายไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วลูกค้าก็ทีครับผู้ขายรับไปแล้วเนี่ยก็จะทำการลดยอดลูกหนี้รายตัวด้วย นะครับทุกๆสิ้นเดือนนะครับ AP Department ก็จะทำการอะไรครับ reconcile นะครับแบงค์นะครับเพื่อให้มั่นใจได้ว่าการจ่ายเงินธนาคารเนี่ยนะครับมันจ่ายเงินไปได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ซึ่งโดยหลักการเนี่ยนะครับ ในหลายองค์กรเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่ AP Department เป็นคนทำเรื่องของ Bank Reconcile นะครับ ก็ควรจะต้องแยกหน้าที่ตรงนี้ออกมาเป็นอิสระนะครับ เพราะเนื่องจากว่า AP Department นั้นเนี่ยนะครับโดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับไม่ควรจะตรวจสอบการทำงานของตัวเอง นะครับ น่าจะให้บุคคลหรือฝ่ายอื่น ๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องเช่นบัญชีที่ไม่ดูแลเรื่องของการอะไรครับรับเงินแล้วก็จ่ายเงินนะครับมาทำหน้าที่ในการจัดทำ Bank Reconcile อันนี้อาจจะดีกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราดูตามเอกสารนะครับของผังกระบวนการธุรกิจของกิจการตัวอย่างนี้ ดังนั้นสรุปได้ว่ากิจกรรมหรือกระบวนการทางธุรกิจในวงจรรายจ่ายนะครับ ก็มีตั้งแต่เรื่องของการ ordering นะครับก็คือการสั่งซื้อสินค้า ซึ่งมีขั้นตอนตั้งแต่การ request needed good นะครับต้องมีการสั่งซื้อสินค้าที่จำเป็น นะครับจากพนักงานในแผนกต่างๆนะครับแล้วผู้ขาย โทษทีครับและพนักงานจัดซื้อนะครับ purchase clerk ก็ทำหน้าที่อะไรครับทำหน้าที่ในการคัดเลือกผู้ขาย แล้วก็ออกเอกสาร ดังนั้นเอกสารที่เกิดขึ้นในระบบนะครับในขั้นตอนของ ordering นั้นก็จะเกิดทั้ง purchase requisition และ PO ก็คือ purchase order คือใบเสนอซื้อและใบสั่งซื้อ ขั้นตอนการรับสินค้าก็จะแบ่งเป็นขั้นตอนย่อยก็คือมีการ receive แล้วก็ store นะครับรับแล้วก็เอาไปจัดเก็บนะครับแผนกรับสินค้าจะทำหน้าที่รับสินค้าตรวจนับนะครับตรวจสอบตรวจนับนะต้องตรวจก่อนว่าเป็นรายการสั่งซื้อจริงนะครับงั้นผู้ขายเมื่อส่งสินค้ามา ก็ต้องเป็นรายการสินค้าที่มันตรงกับอะไรครับใบ PO ที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับดังนั้นสำเนาหรือข้อมูลของใบสั่งซื้อเนี่ยนะครับก็จะต้อง ส่งไปให้กับอะไรครับ receiving department หรือ receiving clerk ด้วยนะครับหรือพนักงานรับสินค้าก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงข้อมูลใบสั่งซื้อ เพื่อไปตรวจเช็คว่ามันเป็นรายการสินค้าที่ได้สั่งซื้อจริงหรือเปล่านะครับเมื่อ รับแล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะออก receiving report นะครับเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันการรับสินค้านะครับแล้วก็ใช้ในการควบคุมสินค้าจาก receiving clerk เนี่ยส่งไปเก็บที่ warehouse นะครับเจ้าตัว receiving report นั้นเนี่ยนะครับเมื่อเก็บที่ warehouse เสร็จแล้วเนี่ยนะครับยืนยันแล้วว่าสินค้าได้เข้าไปเก็บในคลังแล้ว ก็จะต้องถูกส่งไปให้กับบัญชีเจ้าหนี้การค้านะครับเพื่อไปรอนะครับ ทำ three-way matching ก็คือระหว่าง PO แล้วก็ receiving report เพื่อรอเลยครับรอ supplier invoice ที่มาเรียกเก็บเงินนะครับเจ้าตัวเอกสารทั้งหมดเนี่ยนะครับตั้งแต่ sale invoice ของผู้ขายตัวดีครับ supplier invoice ของผู้ขายนะครับขออภัยนะครับ รวมถึงอะไรครับสำเนาใบสั่งซื้อนะครับแล้วก็สำเนา receiving report รวมกันเนี่ยครับเราเรียกว่า supporting document ที่ใช้ในการจัดทำเจ้าตัว disbursement voucher หรือใบสำคัญสั่งจ่ายนะครับแล้วก็ใช้ชุดใบสำคัญสั่งจ่ายตรงนี้นะครับก็เป็นหลักฐานสำคัญในการที่จะบันทึกเจ้าหนี้รายตัว หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการจัดทำเช็คนะครับหน้าที่ของ cash disbursement ก็คือเป็นไงครับก็ต้องทำเช็คจ่ายให้กับ supplier นะครับเมื่อจ่ายแล้วก็ต้องทำการ cancel voucher อย่างที่อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับมันก็คือการประทับตาลงบนเอกสาร supporting document ของใบสำคัญสั่งจ่ายทั้งชุดนะครับเพื่อป้องกันการเอาเอกสารเหล่านี้มาตั้งใบสำคัญสั่งจ่ายนะครับเพื่อเบิกจ่ายเงินซ้ำ นะครับเราเรียกว่าเป็น cancel voucher package นะครับแล้วก็ลดยอดลูกหนี้รายตัว นั้นเอกสารเหล่านี้นะครับก็จะเป็นเอกสารที่เกิดขึ้นนะครับ ในระบบก็คือจะมีเช็คนะครับที่ต้องจัดทำนะครับหรือถ้าเกิดกรณีที่มีการโอนเงินนะครับก็จะเป็นหนังสือที่ใช้ในการอะไรครับส่งไปที่ธนาคารหรือหลักฐานในการที่จะส่ง ธนาคารนะครับเพื่อให้ธนาคารโอนเงินไปยังบัญชีของผู้ขาย นะและโดยหลักการเมื่อผู้ขายได้รับเงินแล้วผู้ขายก็ควรจะต้องอะไรครับส่งใบเสร็จรับเงินกลับมาให้กับบริษัทเพื่อเป็นหลักฐานว่า เขาได้รับเงินไปแล้วนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของอะไรครับกระบวนการ ต่างๆที่เกิดขึ้นในวงจรรายจ่าย นะกิจกรรมหรือกระบวนการทางธุรกิจในวงจรรายจ่ายนั้นมีข้อสังเกตนะครับอาจแตกต่างกันในแต่ละองค์กรทั้งด้านลำดับและจำนวนขั้นตอน ตามความเสี่ยงสืบเนื่องของธุรกิจและรูปแบบของการดำเนินงาน และชื่อของเอกสารเองก็ตามก็อาจจะแตกต่างกันในแต่ละองค์กรนะครับและบางองค์กรอาจจะต้องมีอะไรครับเอกสารเพิ่มเติมหรือ เอกสารบางอย่างนะครับเพื่อใช้ในวัตถุประสงค์เฉพาะนะครับอย่างที่เคยกล่าวไว้ในวงจรรายได้นะครับสินค้าควบคุมอะไรบางอย่างนั้นในการสั่งซื้อนั้นอาจจะต้องมีเอกสารอื่นๆมาประกอบเช่นใบรับอนุญาตอะไรต่างๆนะครับเพื่อให้สามารถที่จะไงครับ จะสั่งซื้อสินค้าได้นะครับเพราะผู้ขายเองก็จะต้องเรียกเอกสารเหล่านี้นะครับดังนั้นการสั่งซื้ออาจจะต้องเตรียมเอกสาร เพิ่มเติมบางอย่างนะครับเพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะซึ่งเป็นไปตามลักษณะของธุรกิจ นอกเหนือจากนี้นะครับในเรื่องของกิจกรรมและกระบวนการทางธุรกิจนั้นต้องระมัดระวังนะครับในการมอบหน้าที่และความรับผิดชอบให้กับพนักงานในการปฏิบัติงานควรต้องคำนึงถึงหลักของการแบ่งแยกหน้าที่ที่ดี หลักการออกแบบระบบสารสนเทศทางการบัญชีที่ดีนะครับเราก็ต้องออกแบบให้สอดคล้องกับรูปแบบธุรกิจและรูปแบบการดำเนินงานภายใต้เทคโนโลยีที่ทันสมัยให้มีเอกสารบันทึกข้อมูลอย่างเพียงพอเพื่อสร้างร่องรอยในการตรวจสอบและกำหนดอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบให้พนักงานปฏิบัติงานตามหลักการแบ่งแยกหน้าที่ที่ดี นะครับ ขอบคุณครับจบใน EP ที่ 1 ครับ